ธรรมอันเป็นหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรารภ ให้พี่น้องเหล่าพุทธบริษัท เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายทั้งหลาย ให้ได้ยินได้ฟัง เพื่อเสริมสร้างศรัทธาคือความเชื่อ พร้อมทั้งวิริยะความภาคเพียร ให้เกิดขึ้นมีขึ้น ในดวงจิตดวงใจของเราท่านทั้งหลายจนกว่าจะสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ที่ประนมมืออยู่ได้วางมือลงเนาะ นั่งให้สบายสบาย ยืดกายขึ้นตรงๆวางมือไว้บนตัก หลับตาลงเบาๆ ทำความรู้สึกเหมือนกับเรานั่งอยู่คนเดียว ในสถานลานธรรมแห่งนี้ เงียบสงบ ถึงบรรยากาศมันจะร้อนไปนิดนึง แต่ก็ยังพอมีลมผ่าน ระบายความร้อน ความอบอ้าว อันนี้ก็คือธรรมชาติอันหนึ่ง มันก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไป เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวก็แล้งเดี๋ยวก็ท่วม ธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้น เราอาศัยความสงบ เป็นสิ่งที่ฝึกจิต แล้วก็โดยธรรมชาติจิตของเรามันก็สงบอยู่แล้ว มันจะมีความวุ่นวาย ก็ในคราวที่เราขาดสติเผลอสติ เมื่อมีการกระทบระหว่างอายตนะภายนอกอายตนะภายใน สติสัมปชัญญะไม่เข้มข้น ไม่รวดเร็วพอใจก็ไหลไปตามอารมณ์ ตามความรู้สึกตามความอยาก แล้วสุดท้ายก็คือความทุกข์ แต่ถ้าเราฝึกไว้เสมอเสมอ ฝึกจิตให้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน อย่างเช่นเราดูลมหายใจ หายใจเข้ารู้ เริ่มต้นจากหายใจเข้ายาวๆ เข้ายาวๆลึกๆสบายๆหายใจออกยาวๆ <coughs> ผ่อนคลายสบายๆ หรือบางท่านอาจจะใช้พุทโธ พุทโธ พุทโธ อะไรก็ได้ อันนั้นคืออุบาย อุบายแต่ละอย่าง ก็อาจจะถูกกับบางคน แต่ไม่ถูกกับอีกบางคน อุปนิสัย จริตเนี่ย อย่าลืมว่าเราท่านทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน การบ่มบุญญาบารมี เราใช้อะไรมาก่อน จิตเราจึงสงบใจเราจึงร่มเย็น พอมาทำชาตินี้ภพนี้บางทีก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่เลย แต่อานาปานสติเนี่ย มีสติรู้ในลมเข้าลมออกพระพุทธเจ้าบอกว่า เข้าได้กับทุกจริต เพราะเป็นของกลางๆ เข้าได้กับทุกจริต แล้วก็ลมหายใจเนี่ยมันอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ได้หอบไม่ได้หิ้ว จะยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ กินอยู่ทำการทำงานอยู่ กลางทุ่งกลางท่ากลางแดดกลางฝน ในออฟฟิศสำนักงาน แม้เวลานอนหลับลมหายใจก็ยังมี ถ้าเราเพียรกันจัดจัดพยายามกันเต็มที่ นอนลงไปแล้วเราก็ดูลม หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ลมยาวก็รู้ลมสั้นก็รู้ลมหยาบก็รู้ลมละเอียดก็รู้ ผู้ใช้พุทโธก็อานาปานสติเหมือนเดิมลมเข้ารู้ พุทลมออกรู้โธ ท้องพองท้องยุบถ้าเขาลมไม่เข้าท้องก็ไม่พอง เมื่อลมออกท้องก็ยุบนะ ก็ยังเป็นองค์ภาวนาได้ ตามเข้าตามออกตามรู้ รู้ได้แม้กระทั่งว่า เราหลับตอนไหน ตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก เข้าสุดไหม หรือว่าออกสุดไหมมันหลับในระหว่างครึ่งทางหรือเปล่า แล้วเวลารู้สึกตัวตื่น รู้สึกตัวปั๊บตอนลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออก หรือออกสุดแล้วหยุดอยู่ เข้าสุดแล้วหยุดอยู่ ผู้เพียรพยายามเอาจริงเอาจังก็จะเห็นได้ถึงขนาดนั้น เห็นแล้วมันมีประโยชน์อะไร มันก็มีแน่ เมื่อกายกับใจทำหน้าที่อันเดียวกันในปัจจุบันขณะ จิตไม่ส่งออกนอก คำว่าเครียด คำว่ากังวล คำว่าซึมเศร้า มันก็มีไม่ได้ อย่างน้อยๆไม่เป็นโรคเครียดไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นโรคซึมเศร้า ไม่เป็นบ้า ไม่ทำร้ายตนเองไม่ทำร้ายผู้อื่นแน่ๆ ผู้ประพฤติประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญอย่างพระคุณเจ้า ทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายที่มาทำอยู่ตรงนี้ เก้าวันสิบวันแล้ว ถ้าเราทำจริงๆพยายามตัดภาระ เป็นผู้มีกิจน้อยมีธุระน้อย อันนี้ก็สำคัญอยู่เลย มีเรื่องมากกิจมากธุระมากธุระมากเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีเลยสำหรับผู้ปฏิบัติบำเพ็ญนะรวมทั้งผู้พูดด้วย มันยุ่ง แล้วใจเราก็หลุด ความรู้สึกก็หลุด หลุดจากอารมณ์พระกรรมฐาน แล้วก็เข้าไปสู่ความวิตกความกังวลความทุกข์ เพราะความยึดมั่นถือมั่น โดยปกติ ระบบประสาท มันไม่พิการ ตาก็ยังเห็นหูก็ยังได้ยินจมูกก็ยังได้กลิ่นลิ้นก็ได้รส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งได้ใจก็ยังคิดนู่นนั่นนี่ คือเป็นคนปกติเนี่ย เมื่อตาไม่บอดมันก็ต้องเห็นรูป หูไม่หนวกก็ต้องได้ยินเสียงจมูกไม่พิการก็ดมกลิ่นได้ เมื่ออายตนะภายใน เป็นปกติก็แน่นอนว่าเสียงต้องกระทบหู กลิ่นกระทบจมูกรสกระทบลิ้น กายกระทบสัมผัสนี่อย่างมันร้อนเนี่ย ลมพัดมาก็เย็นมานิดนึง มันร้อนมันอบอ้าวเราก็เป็นทุกข์บ่น หงุดหงิดรำคาญ เมื่อลมกระทบผิวกายนิดหนึ่งเออดีไว้ มันหลงยินดีไปแล้ว หลงพึงพอใจไปแล้ว เราตามไม่ทันไม่รู้ เมื่อตามไม่ทันไม่รู้ทัน มันก็เกิดความยินดียินร้าย มันเกิดความยินดีแสดงว่ามันพอใจ มันพอใจมันก็คือความโลภ มันอยากได้อีกใช่ไหม รูปก็ตามเสียงก็ตามกลิ่นก็ตามรสสัมผัสก็ตาม รสกระทบลิ้นหรือรส สัมผัสทางกาย เย็นร้อนอ่อนแข็งนุ่มนวลต่างๆเมื่อพึงพอใจมันกลายเป็นความโลภมันอยากได้อีก อยากเห็นอีกอยากฟังอีกอยากดมกลิ่นอีกอยากลิ้มรสอีกอยากสัมผัสอีก แม้แต่ความคิดก็อ้อยอิ่งไหลไปตามอารมณ์ เมื่อมันไหลไปตามมันเป็นอะไรล่ะ มันเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นทาสของอารมณ์ ดูดีๆดิ เรามันยังเป็นทาสของอารมณ์อยู่ ทาสของอารมณ์ก็คือเป็นทาสของกิเลสนี่ ที่ต้องวิ่งว่อน ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ตอบสนองอารมณ์ไหม ต้องเข็นต้องฆ่ากันตาย เพราะตามสนองอารมณ์ใช่ไหม บ้านแตกครอบครัวพัง ต้องหย่าต้องร้าง เพราะตามอารมณ์ใช่ไหม อย่าหาเป็นเรื่องเล่นได้เนี่ย ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ พ่อแม่ต้องทุกข์ใจร้อนใจ ที่ลูกไม่เชื่อฟัง เพราะลูกก็ไหลไปตามอารมณ์ บางทีเขาไม่รู้เรื่อง เขาว่าเป็นสิทธิ มันจะสิทธิอะไร ก็กิเลสลากคอไปลงนรกเฉยๆนี่แหละ มันไม่มีอะไรเลย ถ้าเรามองไปไกลๆมองยาวๆ เรื่องราวของการเวียนว่ายตายเกิด บาปบุญนรกสวรรค์ ความดีความชั่ววิบากกรรมต่างๆไม่มีพระเจ้าที่ไหนจะดลบันดาลไม่มีพรหมที่ไหนจะลิขิต ให้ชีวิตเราชีวิตนี้ก็ตามชีวิตหน้าก็ตาม จะไปสู่สุคติหรือไปสู่อบายภูมิ <coughs> อย่าไปโยนภาระให้ผู้เป็นเจ้า อย่าไปใส่ร้ายพระพรหม <coughs> ตัวเองทั้งนั้น ถ้าขาดสติขาดปัญญา มันก็ตกเป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของอารมณ์ก็จมอยู่ในโลกนี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่ชา ได้ให้มรดกกับลูกหลานไว้ คนหลงอารมณ์คือคนหลงโลก คนหลงโลกคือคนหลงอารมณ์ เมื่อตกเป็นทาสของอารมณ์ รักโกรธเกลียดกลัวอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจ สัตว์ทั้งหลายจึงเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะนี่ไง ถูกต้องไหมล่ะที่หลวงปู่บอก เมื่อตกเป็นทาสของอารมณ์ ก็สร้างบาป สร้างทุกข์สร้างเวรสร้างภัย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องจองจำเหล่าสรรพสัตว์ พ้นไม่ได้ พ้นทุกข์พ้นโทษพ้นเวรพ้นภัยไม่ได้ การเวียนว่ายตายเกิดก็จึงเป็นอยู่อย่างนี้ แต่ชนะถ้าหากว่าเอาชนะอารมณ์ เอาชนะใจตนเองได้วางเฉยต่ออารมณ์ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอวิชชาโทมนัสสัง มีความเพียร คือพยายาม มีสัมปชัญญะ รู้ตัว มีสติระลึกรู้ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสีย ยกจิตอยู่เหนืออารมณ์รักโกรธเกลียดกลัวอิจฉาริษยาไม่ว่าจะมาทางตา รู้แต่เฉย มาทางหูได้ยินเหมือนกันรู้แต่เฉย มาทางจมูกกลิ่นกระทบจมูก รู้แต่ว่าเฉย ลิ้นกระทบรสรู้เฉย กระทบทางกายก็รู้แต่เฉยจิตคิดนึกรู้เฉย อย่างน้อนี่ ชัดเจนเลยเด้ กระทบทางตามีสติที่ตาเนี่ย เห็นหนอ เห็นหนอ ไม่เอาความรู้สึกไปไว้ที่รูป